สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจสิพามากิน หัวหมูต้มจินซื้อมานะจ๊ะหัวหมูต้ม ผักกะมีผักกาดหอมแล้วก็แตงกวาน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดจินตำเองนะจ๊ะก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแน่เด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยพี่น้อง อืม หัวหมูต้ม มันจะมีร้านข้าวขาหมูจินก็เลย ซื้อมาจิกินนะจ๊ะ อืม กรุบกรุบ อืม เอาผักวางไว้ก่อน เหมือนมันจะขาวๆไปหมดแล้วตรง อืมแซ่บมากเลยพี่น้อง เขาจะต้มเปื่อย มากเลย อืม ครับ ถ้าต้มเองเฮาสิแบบบ่ต้องให้มันเปื่อยมันจะกรุบๆเนาะจ๊ะเนาะ อืม แซ่บ มันมันมัน อืม กรุบกรุบดีขนาดเลย บางอันก็เปื่อย อืม กินกับผักกาดหอม โอ้ชิ้นนี้ใหญ่มากเลย อืม กรุบ โอ้โห จินซื้อมาสี่สิบบาทนะพี่น้องนะ อืมเดี๋ยวมันจะ มันสิ้นใหญ่ไป กรุบกรุบ อืม แซ่บมาก หัวหมูมันก็จะมันๆอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวๆหวานๆ อืม อันนี้เนื้อเนื้อเลย หัวหมูต้ม ว่ามันย่างจนต้ม โอ้ยชิ้นนี้ไหม นะ ใหญ่มาก โอ้ยโอ้ย ใหญ่มากใหญ่มาก อืม อืมชิ้นใหญ่ แซ่บมากพี่น้อง อืม จินซื้อมา สี่สิบบาทนะจ๊ะ หมดไหม โอ้ยอิ่มเลยพี่น้องเหลือน้อยหนึ่งไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินหัวหมูต้ม แซ่บๆเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดผักกาดหอมกรอบๆนะจ๊ะจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย